อนแล้ว
ห้ามลืมห้ามลืม
อยู่แล้ววิดีโอไม่ ได้วิดีโอไม่ได้เลยดอกต้องมาแค่นั้น
ผีอะไรก็ช่างมันเถอะถ้ามีคนต้องเมามอยไปเถอะ
ดอก มีลูกสาวมาจากมอเชียงใหม่เนี่ย
ก็อยากดูเรา เบิกบ้าบอคอแตก
ลูกสาว มาจากมอเชียงใหม่ว่าโปกกันจูกกันละลายดอกพวกเขาทำทางหน้าลูก
เด้ เจ๊ทองบอกว่าเสียงนึกว่าป้ากอมอ่ะ
เพิ่มชัดเจนยัง
ชัดเจนหน้าใสมากหัวฟูมาก
ตีหนึ่งยังไม่น้ำยังไม่อาบเลยดอก
เป๊ะ
หัวฟูมาก
หัวฟูมากเหรอ
หัวฟูมากอ่ะต้องทำผมใหม่อ่ะเจ๊
ผมไหมล่ะ เอาแฟนหนูไปอีก
ไม่ทำไม่ทำช่างมันช่างมันไม่ซีเรียส
หัวฟูมากอ่า หนึ่งสองสาม
โอ้นุ่นนุ่นโจ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับครัวกีบทอง
โจพุ่มดาวเออไม่ต้องโจกล้วยกูยุวกกูลา
เขาบอกหัวฟูมากไม่เป็นไร อย่าไปเน้นอย่าไปโฟกัสที่หน้านะคะ โฟกัสที่อาหาร ที่เห็นนี่คือปูม้านะคะ ปูม้าตัวเล็กนะไซส์นี้วันนี้แต่ต้องไปแช่ freeze เห็นไหม
เอาเออของเขาเก้าเดือนปีน
แช่ freeze แล้วมันจะดุ้งแบบนี้
โจนุ่มโจนุ่ม
และอันนี้
โจนุ่ม
กุ้งแช่น้ำปลาโรยน้ำปลาแล้วก็ไปแช่ freeze เช่นกันนะคะ แล้ววันนี้อ่าดาฮนาดาฮนาบอกอยากจะทานหอยนางรมนะคะนะคะยำง่ายๆ เราเริ่มยำที่ยำปูก่อน อันนี้น้ำจิ้มเขาบอกเลยมีพริกขี้หนูนะคะ มีน้ำปลา น้ำมะนาวนะคะ
ให้คลิปมันอยู่
รากผักชี
ง
เพื่อความไม่เสียเวลา
งงนุ่นพวกสด วงนี้ใช่คลิป ซึ่งวงกลัวกูกินเบียร์กันอยู่
มาใกล้ๆนี่หน่อยไม่ต้อง
กูแก่ๆกูอยู่แก่ๆซึ่งให้กูไปเล่นในคลิปปืนเราอ่ะกูเห็นเห็นอยู่นี่
หอมซอย
ซึ่งยากูใส่กูไม่เป็นคนไล่มั่งไม่กูเม่นมั่งไม่ต้องกูทำเปื่ออะไรกูนั่งเห็นอยู่นี่
เพื่อความฉ่ำต้องไปอีกหน่อย
หน่อยจริงๆเนาะ
เออแม่งที่มึงอยู่คนเนาะ
หน่อยมา หน่อยจริงๆอ่ะ น้ำลายแตกไหมล่ะ
คลิปกูคลิปกูลงอ่านกับซัดไปหมด
คนชนะก็ happy
น้ำลายแตก
โหลดไม่ได้อยู่เป็นเปรตอะไร
เสร็จปุ๊บ
แซ่บ
เราก็วันนี้ใช้มะม่วง
กูเหนื่อย่
เอ อ
โอ้
กรรมการมันได้
กู
โชคอนันต์
เต็มโหลดไม่ได้ดอกวันนั้นโหลดได้คลิป
เพราะว่ามันเดือนเก้าไม่มี
ดีใจกับไป
กรรมการต้องเจอต้อง
มะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยวมากอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่ไอ้เพชรมันไอ้เพชรมันตะล้วนแล้วตอนนั้น
พี่ค่ะกำลังจะทานเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่ไงอีแซมนี่แซมมานี่เรานี่ไงคนนี้อีแซมมาติดตัวมึงดีนู่นน่ะ
ชิมก่อน
บอสอะร้อนมาก
ว่าได้ยัง ยังไง
เดี๋ยวมึงเมาส์ก่อนนั้นนี่มึงเมาส์ก่อนนั้น
อันนี้ใส่กุ้งแห้งไม่เค็ม
มึงด่าคนเดียววันนั้น
กุ้งแห้ง
เจาะเลย
ไอ้แม่สดทางเฟซบุ๊ก ขอให้แบบ
วันน้องคนนั้นนี่หน้าเหมือนม้าน่ะ
แม่ ร้องเรียนไปที่
เออพี่น้องเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ
เอาก็เมาค่ะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะ
อะไรวะ
เหมือนสองตัว
ว่าหลังเลิกงานแล้วที่จะ
ผักชีค่ะ
ที่ถือตรง
อ่าเริ่มเมาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วค่ะอ่าผมเหมือนกับจริง
หน่องสวยหน่องสวยมากค่ะ
ว้าสวัสดีค่ะ
นะมันจะ งาหานะ
เออเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยว
มีวงตรงนู้นอยู่
มาหันหน้ามาก็สะระแหน่โรยเช่นเดิม
เขายังขายสามสองคนยังดูอยู่เลยยังถามกันอยู่เลย
โดน
นะคะ
ถามว่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอยำอีกยำหนึ่ง
เมาเหรอ
เดี๋ยว
ดอกโอ้ยกูจะแบบคน
กุ้งมาดูความสด
คนหาอยู่ กูเบอร์กูอยู่
อ่า
อันนี้แช่น้ำปลาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ในทางค่ำ
โรยน้ำปลาเรียบร้อยโรยเบาๆล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
โอ้จ้า กูอยู่ในการซ้ำกูต้องดีเลยแล้วอย่ามาแข่งกับเขากูเลย
เสร็จปุ๊บ
เรื่องของมันเลยมันก็อยู่กับเมียมันสิ มึงไปเชื่อเขาดิ
ฉ่ำมากค่ะ
ฉ่ำไหม
เชื่อได้หรอ
ฉ่ำเนาะ
เดี๋ยวซูมไปอีกแบบ เอช ดี เอาแบบ
อ๋อ
ใช่
ใกล้ๆเออต้องอย่างนี้
โอ้
ยั่วน้ำลายสำหรับคนนอนดึกค่ะ
แล้วกูก็เจอไปตัวเลย
ถูกค่ะ
แต่หน้าคนถ่ายไม่ฉ่
เราจะไม่ถ่ายเราจะไม่ถ่ายค่ะ
ไม่เลิศ เราจะไม่ถ่ายหน้าคนถ่ายค่ะ
เดี๋ยวไม่ไปได้เดี๋ยวไป มาไล่ปะ
ไม่ไม่แต่อย่าโฟกัสที่หน้าคนถ่ายนะคะเพราะว่า
เราไปใส่ใส่รู
แต่คนทำนะหัวฟูมากอ่ะ
ก็ไปตัว
ไม่มันมันมันจะดุ้งอ่ะมันแซ่บไงอืมโอ้ย
ไม่ซีเรียสตรงนั้น
เคยยิน
ก๋วยเตี๋ยว
เราจะไปงานบวชไง
โอ้ น้ำลายเนาะ โอ้ยนี่ยังไม่ได้ทำเสร็จเลยหยิบแล้ว
งานบวชหลวงตาหลวงตาบวช แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ใส่ผักชี
ร้านสาวก็มีมากี่ไผ่ไอ้จอ
ผักชีค่ะ
ไม่พุ่นมันตกมันติดฟุ้น นี่ก๋วยเตี๋ยวบังคับให้กูกิน
เสร็จปุ๊บ ใส่หอยนางรมเป็นอันสุดท้ายนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ
หอยนางรม
โดมันตกที่กูตายเหรอ โอ้
ำมันก็กินหอยนางรมกินอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ
โอเคนี่แล้วครับเดี๋ยวเจอกันกลับแล้วครับรอนแล้ว
แต่มันเกิดหนูมันแบบว่าก็โอเค
ไม่ต้อง ทำเนี้ยพอแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องคลุกนานนะคะเดี๋ยวหอยนางรมเละเสร็จปุ๊บใบสะระแหน่ค่ะ
กูอย่างมันหน้าเขาไม่เอ็ดไข่ในไซมอนนอกจากเอ็ดกู
อยากจะบอกว่า คุณแม่คุณแม่เจินต้องเอาเพลงนี้ไว้รอบสุดท้าย
อะไรคะ ยังไม่แบบนึง เสร็จปุ๊บโรยด้วยกุ้งแห้ง
เป็นคนสาวลูก
ด้วยความเคารพนะคะ
เบื่อเลยอีพวกกระเทยชอบบอกโก
คลุกประมาณแบบว่า นิดเดียวเนี่ยเห็นไหม
คนละท่อนคนละท่อน
อ่าเนี่ย
เออเธอครบครบครบแล้วสิ
เสร็จ อ่ะ อ่ะอีกอันนึงเห็นไหมคะยำ
เจ๊ ทำขายแล้ว
โอ้ย
อ๋อ
นี่ไม่ได้ทำขายนะเขาทำมากินกัน
อันนี้ อันนี้ยำปูค่ะ
ค่ะ
ไปงานศพ
ยำปูอ่ะดูใกล้ๆ
ไปทีเดียวเลยนะ
เอาลงไปในหม้อเลยก็ได้
มามาเดี๋ยว
อลังมากนี่อันนี้ชอบกินก่อน
มามาให้มาชิมตรงนี้เลยมามาเลยมาข้างหน้า ขอยกต้องชิมก่อนนะคะ
อ่ะ โอ้โห
น่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อย
เออ
รสชาติกำลังดีไม่เผ็ดนะกำลังดี
ตรงนี้มีหมอด้วยเหรอ
ใช่
แม่กินได้ขา
ฮะ
กินได้ขา
ยากับพี่ใหญ่เหรอ
ไอ้นะ
กินได้อันไหน
อ๋อเจ็บ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เนาะ
เออเลยคุณลูกไม่เอา
ชิมก่อน
มากินก่อนสิ
เอาแล้วคุณลูก แล้วเจอ
แม่เรียนรำไทย
พรุ่งนี้คุณแม่ไปงานบวชเขาอีก
กินขอสักคำสองคำ
เออ
งานบวช